การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กำลังจะมีขึ้นในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ นอกจากจะเป็นการแข่งขันกีฬาระดับภูมิภาคอาเซียน ที่เปิดโอกาสให้กัมพูชาสามารถแสดงศักยภาพในการจัดงาน ไปจนถึงการมีลุ้นเป็นเจ้าเหรียญทอง จากการนำกีฬาพื้นบ้านที่ตัวเองถนัด มาบรรจุเป็นรายการแข่งขันแล้ว เจ้าภาพยังตั้งกฎกติกาต่างๆ รวมถึงการจัดหากรรมการตัดสินกีฬาด้วยตัวเอง รวมถึงการตัดกีฬาสากลหลายอย่างออกไป โดยที่ไม่สนใจมาตรฐานการจัดการแข่งขัน และเสียงเรียกร้องจากชาติสมาชิกอื่นๆ ถึงขนาดกล้าประกาศต่อสื่อมวลชนภายในประเทศ ถึงข้อได้เปรียบต่างๆเหล่านี้ ซีเกมยังเป็นอีเวนต์สำคัญที่จะช่วยให้กัมพูชา มีโอกาสแสดงศิลปะวัฒนธรรมของชาติตัวเอง ให้ชาติอื่นๆได้เห็น และสร้างภาพจำในเรื่องอัตลักษณ์ของตัวเองให้เกิดขึ้น ซึ่งจะว่าไปแล้ว คงไม่มีอะไรขัดข้อง หากการนำเสนอนั้นเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่แท้จริงของกัมพูชาเอง แต่ที่ผ่านมาคนไทยทราบกันดีว่า ทุกอย่างที่ถูกนำเสนอล้วนแต่เป็นอัตลักษณ์ของไทยที่ใช้เวลาคิดค้นและพัฒนามาเป็นเวลาหลายร้อยปี จนเป็นที่รู้จักกันดีไปทั่วโลก ความพยายามของกัมพูชาในการสร้างวัฒนธรรมของตัวเองขึ้นมา โดยการลอกเลียนแบบจากชนชาติอื่น ย่อมเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้สำหรับชาติที่เป็นต้นฉบับ แถมยังถูกกล่าวหากลับอีกว่า เป็นการขโมยวัฒนธรรมเหล่านั้นไปก่อนในอดีต ทำราวกับว่ากัมพูชาสามารถใช้สิ่งต่างๆของไทยได้โดยชอบธรรม เพราะเป็นเจ้าของมาตั้งแต่ต้น เมื่อไม่นานมานี้มีความชัดเจนแล้วว่าแนวคิดในการลอกเลียนแบบวัฒนธรรมของไทยโดยชาวกัมพูชา ได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐบาลของกัมพูชาอย่างเต็มกำลัง โดยมีกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ของกัมพูชาเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้ แม้ว่าในบางครั้งจะมีข่าวการออกมาต่อต้านการลอกเลียนแบบวัฒนธรรมของไทยของบางหน่วยงานรัฐกัมพูชาก็ตาม แต่สิ่งที่ถูกนำเสนอออกมาอย่างเป็นทางการกลับดูจะตรงกันข้าม ก่อนหน้านี้ไม่นาน สปอตโฆษณางานอังกอร์สงกรานต์ที่เปลี่ยนจากชื่อเดิมในภาษาเขมรมาเป็นคำว่าสงกรานต์แบบไทย และยังออกเสียงเหมือนกัน แม้ว่าจะเขียนต่างกันในภาษาอังกฤษก็ตาม ได้มีการนำเสนอวัฒนธรรมเขมรที่หลากหลาย ที่เมื่อมองผ่านๆแล้ว นึกว่าเป็นสปอตโฆษณาของการท่องเที่ยวไทยด้วยซ้ำ โดยเฉพาะการแต่งกายแบบไทย ที่เราเพิ่งเห็นชาวเขมรแต่งกันหนาตาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะหลังจากที่ละครเรื่องบุพเพสันนิวาสได้รับความนิยมทั้งในไทยและประเทศเพื่อนบ้านหลายๆประเทศ กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศข้างบ้าน ที่การตอบรับละครเรื่องนี้อย่างท่วมท้น จนมีการนำไปสร้างเวอร์ชั่นของตัวเองขึ้นมา ทำเอาหลายคนที่ได้เห็นต้องงงกันไปตามๆกัน เพราะการแต่งกายและทรงผมเหมือนกับของไทยแทบจะไม่ผิดเพี้ยน แต่ในขณะนั้นเรายังไม่แน่ใจนักว่าทั้งละครเลียนแบบและสปอตโฆษณางานอังกอร์สงกรานต์จะเป็นเพียงการปล่อยผ่านของกระทรวงวัฒนธรรมเขมรหรือไม่ ที่ครั้งหนึ่งเคยออกมาเตือนประชาชนชาวเขมรด้วยกันว่าไม่ควรหลงไหลไปกับการแต่งกายและวัฒนธรรมของไทย ล่าสุดในพิธีจุดไฟคบเพลิงการแข่งขันกีฬาซีเกมที่มีกษัตริย์นโรดมสีหามุนีเป็นประธานผู้จุดไฟ โดยมีนายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา นายเตียบันรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมและตัวแทนนักกีฬาจากชาติอาเซียนต่างๆรวมถึงนายชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ ซี อี โอ สำนักงานสหพันธ์ซีเกมและพลโทโอสถภาวิไลประธานคณะกรรมการบริหารพาราสปอร์ตอาเซียนเข้าร่วมงานด้วย โดยงานนี้ได้ถูกจัดขึ้นบริเวณหน้านครวัด จุดขายเพียงอย่างเดียวของประเทศกัมพูชาที่ถูกใช้เป็นแหล่งอ้างอิงของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แม้ว่าการออกแบบในสไตล์ของวัดฮินดูแห่งนี้จะผิดแปลกไปจากสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ในแบบไทยของกัมพูชาอย่างสิ้นเชิงก็ตาม เรียกว่าชื่ออังกอร์ถูกนำไปตั้งเป็นชื่อของสิ่งต่างๆตั้งแต่สินค้าอย่างเบียร์ไปจนถึงงานเทศกาลต่างๆที่จัดขึ้นในประเทศแห่งนี้ ในงานดังกล่าวหากคนไทยได้ชมแล้วอาจจะต้องงงกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้เห็นอีกครั้งเพราะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ประกอบพิธีอย่างฉัตรเจ็ดชั้นที่ล้อมรอบสิ่งที่ดูคล้ายพระเมรุมาตร การทำพิธีพราหมณ์สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การแต่งกายของทหารในสมัยโบราณ นางรำที่เป็นตัวเอก การแต่งกายในชุดราชปะแตนของเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมงาน ชุดนักมวยเขมรที่เราได้เคยผ่านตามาบ้างแล้ว ท่วงทำนองดนตรีนาฏศิลป์เครื่องดนตรีต่างๆ แม้แต่การแต่งกายของนางรำอัปสราที่มีเอกสารทางวิชาการระบุว่าได้รับอิทธิพลมาจากสยาม งานนี้เรียกว่าภาษาการออกแบบทางด้านศิลปะที่อยู่ด้านหน้าไม่สอดรับกับงานสถาปัตยกรรมของนครวัดเลย ซึ่งจะว่าไปก็ไม่แปลกเพราะทั้งสองอย่างไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่ต้น เหมือนที่กัมพูชาพยายามจะเชื่อมโยงเข้าหากันให้ได้ ไฟคบเพลิงนี้จะถูกส่งออกจากกัมพูชาในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่จะถึงเพื่อส่งต่อไปยังนักกีฬาคนอื่นในชาติอาเซียนให้ได้ครบทั้ง สิบ ประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้โดยจะถูกส่งกลับมายังกัมพูชาอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนศกนี้ การนำเสนอที่มีความเป็นไทยอย่างเต็มเปี่ยมในพิธีดังกล่าวโดยมีกษัตริย์กัมพูชา นายกรัฐมนตรีพร้อมผู้บริหารประเทศคนอื่นๆเข้าร่วมกันอย่างพร้อมหน้า ย่อมเป็นการยืนยันแน่นอนแล้วว่า การลอกเลียนแบบการแต่งกายแบบไทย โดยเฉพาะในยุคสมัยรัตนโกสินทร์ได้ถูกนำมาใช้เป็นการแต่งกายประจำชาติของกัมพูชาไปแล้ว อย่างเป็นทางการ โดยไร้ร่องรอยของชุดประจำชาติเขมร ที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อซัมปอร์ต และสิ่งต่างๆเหล่านี้จะถูกนำเสนอเป็นวงกว้างในระดับภูมิภาค ผ่านพิธีเปิดและปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กำลังจะมาถึง ในขณะที่ไทยเองก็กำลังทำการต่อรองซื้อลิขสิทธิ์ การถ่ายทอดสดกีฬาซีเกม ที่ล่าสุดมีข่าวว่าจะมีการประชุมหารือกันอีกครั้งกับทางฝั่งกัมพูชาในวันที่ ห้า เมษายน ที่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ผ่านทางการประชุมแบบซูมระหว่างทั้งสองฝ่าย ซึ่งในวันนั้นถึงจะถือว่าเป็นวันยุติของการเจรจา และจะทราบว่าประเทศไทยจะต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ โดยนายชัยภักดิ์เปิดเผยว่า คนไทยจะได้ชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่จัดขึ้นในประเทศกัมพูชาอย่างแน่นอน การนำเสนอเนื้อหาทางด้านวัฒนธรรมที่เหมือนกับของไทยโดยทางการของกัมพูชา ในพิธีเปิดและปิดการแข่งขันกีฬาซีเกม อาจจะไม่ใช่เพียงแค่การได้โอกาสในการนำเสนอวัฒนธรรมที่สร้างขึ้นมาใหม่ของกัมพูชาเท่านั้น แต่มันคือโอกาสของคนไทยในการให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชนของประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนทางโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยเฉพาะข้อมูลหลักฐานของการรับเอาศิลปะวัฒนธรรมของไทยไปใช้อย่างเข้มข้นเมื่อราว สองร้อย กว่าปีก่อน ในยุคฟื้นฟูวัฒนธรรมเขมร นำโดยกษัตริย์องค์ด้วง ผู้ที่ใช้เวลาแทบจะทั้งชีวิตในสยาม ซึ่งเราจะนำเสนอข้อมูลเหล่านี้ต่อไป และเป็นข้อมูลที่คาดว่ายังไม่มีใครเคยได้เห็นหรือรับทราบมาก่อน เพราะเป็นข้อมูลของนักวิชาการจากทางฝั่งกัมพูชาเอง การลอกเลียนแบบวัฒนธรรมและการแต่งกายของไทยโดยชาวกัมพูชายังไม่จบเพียงแค่นี้ จะว่าไปมันเป็นเพียงการเริ่มต้นของการโต้กลับจากทางฝั่งไทย หลังจากที่นิ่งเฉยมานานหลายสิบปี ปล่อยให้กัมพูชาเข้ามารุกล้ำทางด้านวัฒนธรรมอยู่เพียงฝั่งเดียว แต่จากนี้ไปเราจะได้เห็นหลักฐานต่างๆที่สนับสนุนในทางฝั่งไทยมากขึ้น ไม่ใช่เพราะมีการพบหลักฐานใหม่ แต่มันคือการนำเอาข้อมูลต่างๆ โดยเฉพาะงานเขียนทางวิชาการที่มีอยู่แล้วในอดีต มาตีแผ่ให้คนไทยและชาวโลก รวมถึงคนเขมรได้ทราบข้อมูลที่ถูกต้อง ซึ่งในอดีตมีคนไทยน้อยคนที่ความสนใจในเรื่องพวกนี้ เร็วๆนี้เราจะนำเสนอข้อมูลในอดีตเกี่ยวกับการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยในเขมรว่าเกิดขึ้นในสมัยใด ใครมีบทบาทสำคัญ และมีการนำไปใช้ในแขนงใดบ้าง